ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะทำทอดมันข้าวโพดกินกับอาจารย์เอาเครื่องแกงใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็เอากะทิผมมาขอเทนิดเดียวก่อน ได้อย่างเงี้ยครับเห็นนะฮะ แล้วท่านผู้ชมก็เอาต้นหอมเนี่ยมาซอย แล้วโยนไปในนี้เอา ข้าวโพด ใส่เข้าไปในนี้ ใส่เกลือ นิดนึงแล้วก็ใส่พริกไทยขาวนิดนึงก็ใส่กะทิเข้าไปอีกหน่อยนึงมันต้องเป็นแบบว่าคล้ายๆครีมอ่ะเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งเข้าไป ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน ตอนนี้ผมต้องทำอาจาดนะครับ เอาละ อาจารย์ได้แล้วเนาะผมจะเร่งไฟ เห็นไหมมันน่ากินแค่ไหนถ้าอยากให้มันกรอบมากๆก็ใส่แป้งแล้วก็ใส่กะทิเพิ่มเข้าไปหน่อยหนึ่งทำให้แป้งน้ำเนี่ยมันบาง รสชาติอร่อยมากเลยนะครับบ๊ายบาย <laughs>